สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hi guys สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย
สวัสดีคร้
สวัสดีครัับ
บ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละ
สวัสดีครับทุกคน
โอ้โห คือสองหนุ่มของเราในวันนี้นะคะ
ก็สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับผมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมมิวครับผม
ครับ ก็สวัสดีครับ พี่ๆที่รับชมทางไลน์แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยครับ กลัฟคณาวุฒิครับ
น่ารักจังเลยนะคะ MewGulf ของเรา
โดยปกตินะครับวันคริสต์มาสคุณมิวกับคุณกลัฟทำอะไรกันนะครับ
วันคริสต์มาสเหรอครับ เอาจริงๆก็ อ่ะคือความเห็นส่วนตัว
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนประเทศไทยจะถ้าเรื่องการอินกับวันคริสต์มาสเนี่ยจะค่อนข้างแบบไม่ไม่ได้เท่าต่างไม่ได้เท่าทางฝั่งตะวันตก เพราะว่าเราก็จะแบบเอ้ยไปช่วงปีใหม่มันใกล้ๆกันใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยช่วงวันคริสต์มาสเนี่ย
อืม
ก็จะจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆครับผม ก็เหมือนจะให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยแวะมาที่บ้านแล้วก็มาเขาเรียกว่าไงเหมือนมาเล่นเกมกันมาทานอาหารด้วยกันครับผม
ของผมเหรอ ถ้า เอาจริงๆด้วยความที่แบบผมเรียนเป็นโรงเรียนที่แบบเป็น ศาสนาพุทธค่อนข้างเยอะด้วยไม่ใช่แบบเป็นทางเอกชนเขาเลยแบบไม่ค่อยจะอินกับวันคริสต์มาสเท่าไหร่
ไม่ใช่ของพี่ก็เหมือนกัน
ในตอนเด็ก ใช่แต่ว่า ถ้าอยากทำอะไรเหรอผมว่า ก็อาจจะชวน คนที่บ้านไปแบบ เอาของขาดแคลนขาดขาดแคลนขาดแคลนไปให้น้องๆคนที่แบบเขา ขาดอะไรอย่างนี้มั้งเพราะว่า
นี่คือเข้าสคริปต์ใช่ไหมไม่เอาเอาจริงๆนี่จริงๆเมื่อก่อนเป็น
เอาก็ด้วยไง
ไม่ไม่เราเมื่อก่อนเป็นยังไงเมื่อก่อน
ฮะ
เมื่อก่อนเป็นยังไง
ก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกแต่ถ้าถามว่าอยากทำอะไรไง
อ๋อ อ๋อถ้าอยากทำอะไร
ถ้าอยากทำแล้วก็อยากจะชวนคนเนี่ยแหละไปแบบ พาไปให้ของขาดแคลนอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติเราให้ไปอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะแบบได้สิ่งตอบแทนกลับมาแบบ เป็นความรักที่เราให้ตั้งใจให้ไปเหมือนกัน
ใช่เลยครับผมการที่เรามี moment ดีๆเนี่ยแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้ อย่างอย่างของกัฟเนี่ยเคยเคยรู้สึกว่าเอ้ยมีใครที่ทำ moment ดีๆให้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราดีใจมากๆนะกับ moment นี้บ้างไหม
ดีใจมากๆเหรอ ก็มีนะก็อย่างพี่พี่แฟนคลับนี่ก็ เห็นชัดมากเลยเพราะว่าแบบ
อืมอืม
พี่ๆเขาก็ทำอะไรหลายๆอย่างให้เรานะ
ใช่
เราก็รู้สึกประทับใจเวลาพี่เขาทำให้
เหมือนเวลาแบบแฟนๆแบบคอยให้กำลังใจเรา
ใช่
คอยเชียร์เราหรือว่าทั้งทางโซเชียลทั้งหน้างานเนี่ยมันมันเป็นการส่ง moment ต่อที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆแล้วมันส่งต่อมาปุ๊บแล้วเรารู้สึกแบบสบายใจแล้วก็มีความสุขด้วย
อืม ใช่
เราจะมาทำกิจกรรมกันแล้วก็มาเล่นเกมกันว่าจะมีเกมอะไรให้เราเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมกันบ้างครับผม
อืม ครับ MewGulf จะทำยังไงให้คนสำคัญมีช่วงเวลาที่เป็น best moment มากที่สุด
<laughs> คำถามประกวดนางงามมากเลยครับอันนี้
โอเค
<laughs> ทำยังไงให้เป็น best moment เหรอของพี่อะพี่พี่คิดว่าเวลาเราทำอะไรอะ เราทำเต็มที่ในแบบของเรา มันมันก็ถือว่า เขาเรียกว่าเราทำสุดความสามารถแล้ว
อืม
มันก็นับเป็น best moment ได้ไหมเหมือนเช่นเวลาแบบเอ้ยเราต้องซื้อของขวัญให้ใครหรือว่าทำของให้ใครหรือว่ามีงานต่างๆอะไรแล้วเราทำเต็มที่แล้วก็มอบให้กับเขาคนนั้นนะ
อืม
ก็นับเป็น best moment ไหม
ได้นะ
ถ้าของของน้องอะ
ของผมเหรอ ทำให้เป็น best moment น่าจะเป็นการทำให้ คนคนคนนั้นรู้สึกมีความสุข
อ่าทำให้มอบความสุขให้เขา
ใช่เขาน่าจะจดจำเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องแย่ๆแล้วแหละผมว่าถ้าเกิดสมมุติเราตั้งใจทำอะไรสิ่งดีๆอะไรให้เขาอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็น
อืม
best moment สำหรับเขาได้ครับ
ใช่ถือว่าเป็น best moment นะครับผม
อะไรเป็นคำแรกที่จะพูดกับคนรักในเช้าวันคริสต์มาสครับ คำแรกเหรอ อืม
ตอนตื่นมา
สวัสดีครับ
Good morning นี่แหละครับ
เคยเรียน
ถ้าถ้าแบบเช้าวันคริสต์มาสก็น่าจะแบบ อากาศหนาวๆนะตื่นมาแล้วแบบ มีหิมะ ไม่ใช่ประเทศไทยแน่ๆอาจจะบอกหนาวไหมครับอะไรเงี้ย
อ่า
หนาวไหมครับ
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 ครับส่วนของผมพี่วิวถามว่าหนาวไหมครับแล้ว งั้น ผมอันนี้ดีกว่า ห่มผ้าหนาๆนะครับ
ห่มผ้านานๆนะครับ เราไม่ห่มให้เขาเลยอะ
อ่ะห่มผ้าหนาๆนะครับแล้วเราก็ห่มให้ไง MewGulf มีของขวัญที่เตรียมไว้สำหรับวันคริสต์มาสหรือยัง ถ้าสำหรับผมผมอาจจะยังไม่ได้เตรียมครับเพราะว่าด้วยความที่ ผมก็ไม่ได้อินกับคริสต์มาสเท่าไหร่ด้วยเพราะว่า น่าจะเป็นฝั่งทางยุโรปมากกว่าที่เขาจะเล่นใหญ่กันอย่างนั้นสำหรับผมอาจจะ
อืม
เฉยๆครับเลยยังไม่ได้เตรียม
อืมของผมก็น่าจะเหมือนน้องก็คือ เราก็ไม่รู้ว่าจะ
ใช่
เตรียมอะไรให้คริสต์มาสครับผม
ภารกิจจักรจี้กั้นขำ ทีมงานจะให้ทั้งมิวกลัฟผลัดกันจักรจี้อีกฝ่ายโดยที่อีกฝ่ายถูกจี้เอวต้องกั้นขำให้ได้นานที่สุดทีมงานจะจับเวลาฝ่ายใดกั้นขำได้นานที่สุดจะเป็นผู้ชนะห้ามเห็นฟันนะจ๊ะเขียนมาด้วย
เราคิดเองคิดเกมเองหรือเปล่าอันนี้
โอ้โห ผมจะรู้ได้ไงเนี่ยผมก็เพิ่งมารู้พร้อมพี่เหมือนกันนะ เราเริ่มกันเลยไหมครับ
เออยอมแพ้เลยได้ไหม
ยอมเลยเหรอพี่ไม่ลองแบบ สักนิดนึง
<laughs> ห้ามยิงฟันใช่ไหม
ห้ามเห็นฟัน
ห้ามห้ามเห็นฟันเนาะ
ต้องเหรอ
คือเราขำได้แต่ห้ามเห็นฟันเนี่ย ซ้อมเหรอซ้อม ใครเริ่มก่อนครับ อ่ะปล่อยฉุบปล่อยฉุบชนะเริ่มก่อน
อ่าได้
ชนะชนะเริ่มก่อนคือนี่นะจักรจี้เป็นคนจักรจี้
ชนะเป็นคนจักรจี้ก่อนโอเค
เป็นคนจักรจี้ก่อนหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ะ <laughs> โอ้ปวดหัวจัง พร้อมไหมครับ
ไม่ค่อยพร้อมครับพี่
แล้วเราก็ไม่บ้าจี้นะ ขออนุญาตนะครับผม เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันไม่จักกะจี้อ่ะ เฮ้ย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 
พี่จักรจี้หรือพี่เขียนอะไรอย่างเงี้ย สามสิบวิ
ก็ให้ถ้าสามสิบวิสามารถอยู่ถึงก็ถือว่าเสมอกันใช่ไหมครับ
อ่ะ
<sighs> แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอทำขอทำสมาธิแป๊บนึงอะ
เอาไป พี่มิว มิว ชิคกี้อุ้ยนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
เอ้ย
รอดรอด
<coughs> จะเป็นลม
อันนี้ก็เสมอใช่ไหมครับ
เอ่อเล่นเกมแสดงบทบาทสมมุติกับเทศกาลคริสต์มาสนี่อีกไม่กี่วันก็จะถึงคริสต์มาสแล้วนะ ประโยคแรกกัฟเป็นคนเริ่มก่อน
ครับ
กัฟต้องพูดว่า มีของขวัญตั้งมากมายใต้ต้นคริสต์มาส แต่ ของขวัญที่ดีที่สุด ก็คือเธอ แต่ พี่ขอแบบเท่แล้วก็ดุดัน
เท่เท่ดุดัน
เท่ดุดัน ไม่เอาแบบคือมันจะมีแบบเออหวานซึ้งอะนึกออกปะ
ครับ
มันจะมีแบบหวานซึ้งว่าแบบมีของขวัญมากมายใต้ต้นคริสต์มาส แต่ของขวัญที่ดีที่สุดอะก็คือเธอ อันนี้มันจะเป็นหวานซึ้งไงแต่พี่ขอมาดแบบเท่ดุดันด้วยประโยคนี้
ครับ
พูดกับ พี่มิว
ครับ
พร้อมไหม
แล้วผมต้องทำไงผม
คุณพอเวลาคุณเจอคนฟาดฟันคุณต้องแบบเป็นแบบ acting อะมันคือเราต้องรับ reaction ของเขาด้วย โอเคนะ
เราต้องเป็น character ยังไงเราจะได้ react ถูก
เราแล้วแต่เลยถ้าสมมติเราเจอแบบนี้คุณคุณยังคุณ
เอา <laughs> อยากเล่นอะไรก็ได้เหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ยของของมิวอ่ะของมิวอ่ะยังไม่มี character แต่อันเนี้ยเป็น character ของกัฟก่อน
อ่าโอเคโอเค แต่แบบ
เท่ดุดันใช่ไหมครับ
เท่ดุดันกับโจทย์นี้
งั้นผมจะเป็นคนปกติแล้วกันที่
มีของขวัญตั้งมากมายใต้ต้นคริสต์มาส
ฟังประโยคนี้
มาแต่ของที่ดีที่สุดคือเธอ
แต่ของขวัญที่ดีที่สุดก็คือเธอ
ครับผม
พร้อมนะ กล้องจับด้วยค่ะ กล้องกล้องจ้า เล่นด้วยกันนะ สมมติ
สมมติว่าถ้าเป็นคนปกติธรรมดาแล้วกัน
อ่า มีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้สมมุติ
อยู่ในห้างเหรอหรือว่า
อืม แอบมีใจ
ขนาดนั้น
ในบท
เราจะได้เล่นถูกไง
แอบมีบท กุ๊กกิ๊กแอบมีใจนิดนึง
<laughs> ไอ้มีใจทั้งสองคนนะ
โอเค
แต่ผมแต่ผมต้องดุดันใช่ไหม
ห้าสี่ แต่คุณต้องดุดัน คุณมันเป็นสายแบบ ผู้ชายแบบ เขาเรียกว่า ผู้ชายแบบเข้มๆอ่ะ เออ ห้าสี่สามสอง action
มีของขวัญตั้งมากมายใต้ต้นคริสต์มาส มองอะไร
ก็ต้นคริสต์มาสไงจะเอาไปเอาของขวัญนี่
อ๋อ โอเคคอยที่คอยที่มา
ก็ต้นคริสต์มาสอยู่นี่แล้วก็เอ้าอยู่ไหนเหรอ
ขออีกทีห้าสี่สามสอง action
มีของขวัญตั้งมากมายใต้ต้นคริสต์มาสอะ
อืม
แต่ของขวัญที่ดีที่สุดอะ ก็คือเธอนะ
ผ่านเปล่า ผ่านเปล่า ไม่ผ่าน
ขออีกทีนึง
เอา
ขออีกที
ขออีกทีนึงด้วย
<laughs> อยากเห็นอีกทีหนึ่ง
ขออีกที ขออีกที
อยากเห็นอีกทีหนึ่งด้วย
ก็ขออีกทีโอเคนะพุ่มกับเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห act act เมื่อกี้ไม่ได้เลยอะ roll sound roll cam ใหม่ใหม่ใหม่ห้าสี่สามสอง action
มีของขวัญตั้งมากมายใต้ต้นคริสต์มาสอะ
อืม
แต่ของขวัญที่ดีที่สุดอะ ก็คือเธอนะ ดูยังครับดูยัง
ทำไมทำไมหน้าต้องแดงทำไมคอต้องแดงด้วย
ผ่านไหมผ่านไหม
เขินเขินเขิน
เออเขินตัวเอง
ทำไมคอต้องแดงด้วยไม่เข้าใจ
ไม่รู้อ่ะแบบบทมันก็ค่อนข้างจะโรแมนติกนิดนึงแต่ต้องมาแบบ
เออ
อย่างนี้มันก็แปลกๆหน่อย
ผ่านยังผ่านยังอ่าผ่านแล
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
้ว ต่อไปคุณมิว
ครับผม
เมื่อกี้คุณได้แบบ รับถึงความดุดันแล้วอะเราต้องตอบเขากลับไป All I want for Christmas is you ประโยคนี้นะ แต่ขอเป็นแบบเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองเขาดุดันมา
เซ็กซี่
ถึงเขาจะดุดันมาแต่เราก็ขอขี้เล่นเป็นกันเองเซ็กซี่กลับให้เขาเนี่ย อ่อนลง
อืม
พร้อมนะ
เราเราเป็นคนตอบนะ
เราเป็นคนตอบ
continue ดิ continue
คุณเขาเขาส่งมาบอกว่าของขวัญเนี่ยก็คือคุณแล้วคุณก็แบบ All I want for Christmas is you แต่ขอเซ็กซี่
อ่าเซ็กซี่นะ
ขี้เล่นด้วยนะขี้เล่นด้วยนะอย่าลืมมีต้นคริสต์มาสอยู่ด้วยนะ
เซ็กซี่ด้วยขี้เล่นด้วย <laughs> มันเข้ากันได้ปะเนี่ย
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคความคอนหนึ่งก่อนอ่า
นี่เขาคีบอารมณ์ร้อนเท่เขาเท่ร้อนนะคุณกราฟเขาเท่ร้อนนะคุณมิวพร้อมนะ ห้าสี่สามสอง action
All I want for Christmas is you. <laughs>
มาเป็นเพลงเลยทีนี้
ขอเลิก
ก็เซ็กซี่ด้วยขี้เล่นด้วยไง
เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษนะขอบคุณ face shield ขอบคุณ face shield
ขอบคุณเฟชิว
เออ อ่ะงั้นเดี๋ยวพุ่งกลับขอใหม่ขอใหม่ฉากนี้มันยังไม่ได้อะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ฉากนี้ยังไม่ได้พี่ขอเออพี่ขอให้แบบเราต้องต่อบทกันอ่ะมันต้องแบบคู่เออมันต้องต่อกันอ่ะคนนึงพูดคนนึงก็ต้องแบบ
อ่ะต่อกันใช่ไหม
react ตอบกลับไปมันจะต้องเป็นแบบ smooth หน่อยอ่ะไม่งั้นมันไม่สมอ่ะ
แล้วผมผมต้องตอบว่าอะไรครับ
อ่ะงั้นส่งมาตั้งแต่ตอนแรกไอ้ต้นคริสต์มาส
character เดิมตั้งแต่แรกเลยนะ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา
ได้ครับ
มันไม่งั้นมันไม่จบฉากไม่งั้นมันไม่จบฉากมันไม่ได้อ่ะ
ตอบให้
roll sound roll cam กล้องพร้อมกล้องพร้อมไฟพร้อมนะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะห้าสี่สามสอง action
ของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสมีตั้งมากมายอะ แต่ของขวัญที่ดีที่สุดอะ ก็คือเธอนะ
All I want for Christmas is you.
จักกะเดียม
เชิญเลยครับ
Wake up, today's gonna be a good day.
ไม่มีให้
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
แต่ถ้าทำน่ารัก
today's gonna be a good day.
หรือเปล่า
Wake up,
อ๋อห้ามหลุดยิ้ม
today's gonna be a
อ๋อ
อ๋อห้ามหลุดยิ้ม
good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations.
ยิ้มหน่อยนะ ครับ
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
เอาจริงจะหลุดตั้งแต่ตะกี้
One step at a time, yeah, that's how you make it.
แล้ว
Set a goal you control and the steps you take them.
เกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะถือว่า ผ่านถือว่าผ่าน
I try to pick one thought, have some
เก่งมากเก่ง มาก
ภารกิจนิทานก่อนนอน ให้มิวหรือกัฟคนใดคนหนึ่งเป็นฝ่ายนอน ฟังนิทาน คนที่เป็นฝ่ายเล่าจะต้องจับฉลากโจทย์ปริศนาเลือกหยิบมาหกคำ
หกคำเหรอ
เพื่อมาแต่งเป็นนิทานก่อนนอนเล่าให้อีกฝ่ายฟังเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์หากสามารถแต่งนิทานจากคำที่ได้รับจนจบ
อ่า ครับผม
จึงจะถือว่าสำเร็จภารกิจให้ผัดกันเล่าเพื่อทำภารกิจเกณฑ์การตัดสินให้ฝ่ายที่ฟังนิทานเลือกว่าเป็นฝ่ายว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านเอ้า
เอา เอาคือให้เราเลือกกันเองว่าผ่านไม่ผ่านด้วยเหรอ
ใช่
เอา อันนี้คือต้องสลับกันด้วยใช่ไหมครับผม อ๋อ
พร้อมไหมครับ
เราอยากนอนก่อนหรืออยากเล่าก่อน
อืม ผมนอน นอนก่อนหรือพี่อยากเล่าก่อน
ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เล่าก่อนกันเอ้าเรานอนก่อนกับพี่เล่าก่อนอันเดียวกัน
อ่ะอันนี้
เออ <laughs> เดี๋ยวพี่อ่ะเรานอนไปเดี๋ยวพี่เล่า
แล้วผมนอนจริงเลยนะ
อ่ะผมว่าผม แล้วเดี๋ยวพอพอตากับเล่ากับเล่านานๆนะ
ดูดูคำก่อนพี่
<laughs> อ่ะตุ๊กตาไปด้วย
เอ๊ะ
หกคำเหรอครับ ก็มีคำว่าสวมแหวนมีพัดลมมีแสงเหนือมีจูงมือมีดาวศุกร์แล้วก็เค้กช็อกโกแลตครับผม โหยากจังเลย ตึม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  สวมแหวนพัดลมแสงเหนือ จูงมือ ดาวศุกร์ พร้อมครับผม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดาวดวงหนึ่งที่มีความเหมือนโลกมากๆ ถ้าทุกคนทราบกันดีดาวศุกร์จะเป็นดาวที่มีขนาดใกล้เคียงโลกมาก เขาเลยเรียกว่าเป็นดาวที่เป็นฝาแฝดกับดาวโลกครับผมณดาวศุกร์มีเอเลี่ยนสองตัว ชื่อว่า น้อง มุก กับน้องกิฟ น้องมุกกับน้องกิฟเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าชอบจูงมือกัน ณดาวศุกร์มีแสงเหนือด้วย น้องมุกกับน้องกิฟบอกว่าเอ้ยอยากไปดูแสงเหนือจัง ช่วงวันหยุดปีใหม่ แต่ว่าติดเชื้อโรคระบาดก็เลยไปไม่ได้ น้องมุกกับน้องกิฟก็เลยต้องอะไรนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ น้องมุกกับน้องกิฟก็เลยอยู่บ้านเปิดพัดลมเพราะว่าดาวศุกร์มันร้อนมาก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก น้องมุกกับน้องกิฟทั้งสองคนหิวก็เลยไปหยิบเค้กช็อกโกแลตในตู้เย็น Haier มากิน เพราะว่า เมื่อกี้อย่างที่บอกไปดาวศุกร์มันร้อนกว่าดาวโลกมากตู้เย็น Haier มันเย็นก็เลยไปหยิบมาจากในเค้กหยิบมาจากในตู้เย็นของ Haier ครับผมเค้กช็อกโกแลต น้องมุกกับน้องกิฟสวมแหวนให้กัน ก่อนนอน ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเหลือคำว่าสวมแหวนก็เลยนอนหลับไป ข้ามผ่านปีใหม่จบครับผม ผ่านไหมครับ จำเรื่องได้ไหม
ผมเหรอ
ฟังไปเลยฟังไปเลย
ฟังฟังฟัง
ฟัง ไหนเล่าเล่าให้ฟังเลยเล่าให้ฟัง
ขออีกทีครับ
<laughs>
อะไรน้องมุกน้องน้องกิฟ
อยู่อยู่ที่ไหนสองคนนี้
ดาวศุกร์ดาวศุกร์ฟังอยู่
แล้วทำอะไรบ้าง
ได้ยินว่าไปหยิบ เค้กช็อกโกแลตจากตู้เย็น Haier
เอ้ย
ใช่ไหม
จำ key point ได้ก็ดีแล้ว
อ่ะผ่านไหมครับ
ผ่านไหมผ่านไหม ไอ้ทางเราผ่านหรือเปล่า
เต็มเท่าไหร่ครับ
เต็มสิบคะแนนนะสิบคะแนน
เต็มสิบอ่ะให้ ให้เก้าละกัน
อีกหนึ่งคะแนนไปไหน
ตัดตอนสวมแหวน
<laughs> ไม่ไม่
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีสมเหตุสมผลเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ค่อยโยงใช่ไหม
ไม่ค่อยโยงตัดตอนสวมแหวน
<laughs> มาตาเราตาเราแล้ว
ให้เก้าให้เก้า
ต้องอย่าลืมนะเล่านานๆนะ
เล่านานๆใช่ไหม
เมื่อกี้พี่เพิ่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งไป กำลังได้ที่เลย
ท้องอืดนะพี่
กำลังย่อย โอ้
โอเอโอเอ กี่นิ้ว กี่นิ้ว
เล่าไปเร็ว
อ่ะเริ่มเลยไหมครับ จุ๊บเหม่งไอติมตะกร้าผ้า นางฟ้า บ้านขนมปัง มาได้ครับ การละครั้งหนึ่ง มี มีคนใช้อยู่คนหนึ่ง ทำงานอยู่ที่ บ้านของมหาเศรษฐี โดยที่มหาเศรษฐีเนี่ยใช้งานพี่คนนี้หนักมากใช้เยอะมากทั้ง พับผ้าถูบ้านกวาดบ้านทุกอย่างก็คือจะโยนหน้าที่ให้พี่คนนี้ทำหมด และมีอยู่วันหนึ่ง พี่คนใช้คนนี้ต้อง เอาผ้าเนี่ยไปซักที่ริมลำธาร โดยแบกตะกร้าผ้าไปด้วย พอแบกแบกแบกไปถึงริมลำธารเสร็จปุ๊บเขาก็บ่น ซักไปบ่นไปเอ๊ะทำไม ชีวิตเราต้องมาอะไรเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ จนนางฟ้ามาได้ยิน นางฟ้า ก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็ให้พรกับพี่คนนี้หนึ่งข้อ โดยที่พี่คนนี้เนี่ยบอกว่าเขาอยากจะใช้ชีวิต อยู่ในบ้านขนมปัง นางฟ้าคนนี้ก็เลย ให้พร โดยการจุ๊บเหม่ง <laughs> ทำให้ บ้านขนมปังเนี่ยโผล่ขึ้นมา แล้วพี่เขาก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านขนมปังเลยไปดูว่าข้างในเนี่ยโอ้มีอะไรบ้างฝันมานานและอยากจะมีบ้านอย่างนี้แล้วก็ไปเจอไอติม อยู่ในตู้เย็น Haier ที่อยู่ในบ้านขนมปัง เขาก็กินอย่างอร็ดอร่อยแล้วก็มีความสุขอยู่ในบ้านขนมปัง ตลอดกาลและนานเทินสาธุ ครบไหมครับ เย้ ผมบอกเรื่องผมน่าจะจบเร็วไป
ไม่ยอมเล่านานๆเออ
ผ่านไหมผ่านไหมเรื่องนี้
ผ่านครับผม
เต็มเท่าไหร่ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
ให้อ่ะให้ให้เก้าเหมือนกัน
ให้เก้าเอาอย่างนี้ก็เสมอกันอีกแล้วครับจี
หักหักคะแนนหนึ่ง ทำไมนางฟ้าไม่ให้เครื่องซักผ้า Haier จะได้ไม่ต้องซักผ้าไง
อะไรนะพี่
จะไม่ให้เครื่องซักผ้า Haier
ไม่ได้ไม่งั้นเรื่องผมก็ไปต่อไม่ได้สิ
เขาจะได้แบบสบายสบาย เรามีกิจกรรมต่อไป
อย่าง
ชื่อว่าเขียนจดหมายถึงซานต้าครับผม
โอเค ครับ
To Santa ครับ ขอให้ ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่คนน่ารักน่ารัก แล้วก็ใจดีอยู่รอบตัวนะครับ แล้วก็อยากให้มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการทำอะไรก็ตามอยู่เสมอครับผม แล้วก็รักนะครับ ก็บอกว่า ช่วยทุกคนด้วยนะครับ คุณซานต้า
เราลืมพี่
ดูอะไร
ซานตาคลอสอ่านภาษาไทยไม่ออก
แล้วก็มันเขามีหลายภาษาเขาอ่านออกแหละ
อ่านออกอ่ะ โอเคได้งั้นของผมเป็น ถึงซานตาคลอส ขอให้ทุกคนรอบตัวผมมีความสุขในเรื่องดีๆ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยมีความสุขในทุกๆวัน และขอให้ซานต้ามีความสุขด้วยนะครับ
เย
จากกลัฟค้รับผม
อวยพรปีใหม่กันดีกว่า เพราะว่าก็ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วอ่ะพี่กัฟครับผม
ครับ ครับก็ขอให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ มีความสุขแล้วก็พบแต่สิ่งดีๆด้วยนะครับในปีหน้าแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปนานๆนะครับมีความสุขมากครับ Happy New Year ครับผม
ครับผมก็ก็อย่างที่ทราบกันก็รู้ว่าทุกๆคนเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากมากๆ ก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ทุกๆคนจะได้มีความสุขด้วยกันนะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมากๆในปีหน้านะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมแล้วก็ใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวก็อย่าลืมระมัดระวังตัวด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่ในปีหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
อืม ครับผมเจอกันใหม่ครับ Happy New Year ครับผม
ก็คริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว ปีใหม่ด้วยก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม แล้วก็ปีหน้าก็มาเจอกันเยอะๆนะครับ
อืม น้องกราฟครับ
ครับก็ปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมคิดอะไรสมปรารถนาทุกเรื่องนะครับใครที่กลับบ้านหรือว่ากลับภูมิลำเนาของตัวเองก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
再见
再见
谢谢
谢谢你 Merry Christmas
Happy New Year
Merry Christmas and Happy New Year
Merry Christmas and Happy New Year ครับ
มีความสุขมากๆนะครับ
มีความสุขมากครับ
เดี๋ยวลองฟังสิ
Now, do you all know the words to Jingle Bells? Then let me hear you sing along! <laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. <laughs> There you go! I can hear you all the way on my sleigh.
<laughs> Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas! Feliz Navidad! Maligayang Pasko! Bon Natale! Mele Kalikimaka! Goodie Jean Noel! And Merry Christmas in all languages! <laughs> We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! We wish all of you a Merry Christmas and a Happy New Year! <laughs> May the joy of the Christmas season be with you all. I want to wish you